สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกันแล้วกับเรื่องเล่าจากไกรลาส ในคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องของนรสิงห์ค่ะ พญาอสูรร้ายฝาแฝดนามว่า หิรัญยักษะผู้มีในตาทอง และหิรัญยกัสสิปุ ผู้มีเครื่องแต่งกายทอง เป็นยอดอสูรดึกดำบรรพ์ที่มีฤทธานุภาพเก่งกล้า หามีผู้ใดเสมอมิได้ อสูรผู้พี่นั้นมีใจกำเริบ ก่อการร้ายเบียดเบียนมนุษย์ไม่ให้มีที่อยู่อาศัย โดยม้วนแผ่นดินโลกเข้าด้วยกัน ประดุจม้วนเสื่อแล้วนำไปซ่อนไว้ใต้มหาสมุทร เป็นผลทำให้พระวิษณุเป็นเจ้าต้องเสด็จอวตารลงมาปราบ โดยทรงกำเนิดเป็นสุกรตัวใหญ่มหึมา แหวกสายสมุทรลงมาฆ่าพญาแทศร้าย และช้อนแผ่นดินกลับขึ้นมาวางไว้บนแผ่นน้ำตามเดิม การสิ้นชีวิตของอสูรผู้เป็นพี่ ทำให้พญาแทศผู้น้องเครียดแค้นชิงชัง และจิตอาฆาต พระหริพระเป็นเจ้าอย่างลึกซึ้ง คอยหาโอกาสแก้แค้นอยู่พญายักษ์ร้ายแอบหนีไปซ่อนภายในที่อันเร้นลับเชิงภูผาหิมาลัย แล้วบำเพ็ญตบะอันอุกฤษอุทิศถวายแด่พระพรหมธาดา กาลเวลาผ่านไปถึงห้าหมื่นปี พระ กมลราช ทรง ตระหนักในผลของตบะกรรมล้ำเลิศที่พญายักษ์ได้สะสมมาด้วยวิริยะอันยิ่งยวด ก็มีความพอใจ เสด็จมาสู่ที่เฉพาะหน้าขุนมาร แสดงพระองค์ให้ปรากฏแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนแทตยราชา เจ้าปรารถนาสิ่งใดจากข้า จึงสู้ทรมานกายบำเพ็ญตบะช้านานถึงเพียงนี้ จงบอกมาเถิด ข้าจักให้พรแก่เจ้าตามปรารถนา พญายักษ์ได้ฟังถ้อยคำขององค์พระคันไลหงส์ก็ยินดี รีบก้มกายลงกราบแล้วทูลขอพรตามที่ คิดไว้อย่างชาญฉลาดว่า ข้าแต่พระปิตามหะ ข้าพระบาทเป็นผู้น้อยไม่มีอิทธิฤทธิ์ใดๆ เป็นเครื่องต่อสู้ป้องกันตัว มีแต่ถูกข่มเหงรังแกอยู่เสมอ ข้าพระบาทจึงขอพระพร เพียงเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น คืออย่างไร ข้าพระบาทขออย่าให้ตนเองต้องตายด้วยฝีมือของมนุษย์หรือเทวดา ตลอดจนสัตว์ทั้งหลาย มิให้ตายด้วย ศาสตราวุธใดๆ ไม่ตายในเวลากลางวันหรือกลางคืน และมิให้ตายในเรือนหรือนอกเรือน ข้าพระบาททูลขอเพียงเท่านี้แหละพระเจ้าค่ะ เออ ฟังดูก็ประหลาดดี เจ้าช่างคิดอะไรอย่างนี้ พระจตุรพักษ์ทรงพระสวนด้วยความขบขัน ตรัสด้วยพระพักตร์อันยิ้มแย้ม มิได้รู้ในเล่ห์กลอันลึกสุดหยั่งของขุนมาร เอาเถอะข้าให้พรแก่เจ้าตามที่ขอทุกประการ เมื่อพระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับไปแล้ว พญาเทศร้ายก็เดินทางกลับสู่พระนคร มีความอิ่มเอมกำเริบใจยิ่งนัก จำเดิมแต่บัดนั้น หิรัญยกัสสิปุก็เริ่มวางแผนการชั่วร้ายตามที่อาฆาตแค้นมานานวัน พญายักษ์เริ่มก่อการรังควานเบียดเบียนมนุษย์ทั้งหลายตลอดจนฤาษีชีพราหมณ์มิให้มีความสุข บังเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายไปหมดทั่วทั้งแผ่นดินโลก ผู้ใดแสดงตนว่าภักดีในองค์พระวิษณุเป็นเจ้า ก็จับตัวมาฆ่าเสีย เลี้ยงดูแต่พวกสภให้มีความสุข ในที่สุดก็ยึดได้แผ่นดินโลกทั้งหมดมาเป็นของตน ตั้งแต่ตัวเป็นจักรพรรดิเจ้าโลก แล้วกำเริบเสิบสานคิดช่วงชิงแดนสวรรค์จากพระอินทร์และทวยเทพอีกทั้งปวง หิรัญยกัสสิปุนำกองทัพไปรุกรานนครอมราวดี ในเทวภพหลายครั้งหลายครา พระอินทร์และทวยเทพต่อสู้ป้องกันอย่างเข้มแข็ง แต่ก็ต้านทานไว้ไม่อยู่ ในที่สุดก็ต้องละสวรรค์หนีเอาตัวรอด แตกฉานซ่านเซ็นไปทุกทิศทุกทาง ขุนมารก็เข้าครอบงำสวรรค์แทนพระอินทร์ และต่อมามิช้าก็รวบเอาดินแดนบาดาลเบื้องล่างของโลกไว้ได้ทั้งหมด ประกาศตนเป็นเจ้าแห่งโลกทั้งสามโดยเด็ดขาด ท้าววัชรินทร์พาเทพบริวารที่เหลือรีบเดินทางไปยังไวกูลสถานอันเป็นที่ประทับของพระนารายณ์ในเวลามิช้า กราบทูลเรื่องทั้งหมดทั้งปวงให้กับพระเป็นเจ้าทรงทราบโดยตลอด พระวิษณุเป็นเจ้าสดับแล้วนิ่ง คิดไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งจึงตรัสอย่างใคร่ครวญว่า พระปิตามหะทรงเสียทีต่อหิรัญยกัสสิปุแล้ว คงจะทรงนึกไม่ถึงว่ามันจะร้ายกาจถึงเพียงนี้ พระองค์ทรงทิ้งปัญหาไว้ให้เราต้องคิดแก้ แก้ไขอยู่เรื่อย ปัญหาคราวนี้ดูยอกย้อนซ้อนซ่อนเงื่อนพิกลอยู่ จะแก้ไขฉันใดดี แต่เอาเถอะ เรายินดีจะช่วย พวกท่านจงกลับไปก่อน จงแปลงกายเป็นมนุษย์ เที่ยวปะปนอยู่กับชาวโลก อย่าให้มันจับได้ เราจะมองหาลู่ทางแก้ปัญหานี้เอง อีกไม่นานเราจะไปปราบมัน จงวางใจเถิด เมื่อพระอินทร์และทวยเทพกลับไปแล้ว พระเป็นเจ้าก็บรรทมนิ่งบนพระแท่นบัวบานภายใต้พังพาน แห่งพญาเสสนาคราช ทรงครุ่นคิดไตร่ตรอง อยู่ไปมาเพื่อหาลู่ทางช่วยเหลือ โลกทั้งสามให้รอดพ้นจากอำนาจของมารร้าย และกาลเวลาก็ผ่านไปเกือบพันปี ในระหว่างนั้นพญาอสุรหิรัญยกสิปุก็สามารถสร้างความเดือดร้อนแสนสาหัสให้แก่ชาวโลกทั้งปวงอีก ให้ได้ทุกข์ทนทรมานไม่วายเว้น พญายักษ์มีโอรสองค์หนึ่ง เป็นที่เสน่หายิ่งนักชื่อว่าปาลาส เป็นผู้ที่มีน้ำใจงดงาม มีความกรุณาปราณีและเกรงกลัวต่อบาป และมีความเคารพภักดีต่อองค์พระวิษณุเป็นเจ้า มีความศรัทธาอย่างลึกซึ้งไม่คลอนแคลน ปาลาสเห็นพฤติกรรมของบิดาเป็นไปในทางเบียดเบียนผู้อื่น สร้างบาปกรรมไว้เป็นอันมาก ก็พยายามแนะนำให้สติ แต่พญายักษ์ก็ไม่แยแส และเมื่อได้ยินโอรสกล่าวขวัญถึงนามพระวิษณุบ่อยๆ ก็ยิ่งเดือดดาลโทสะดังกล่าว เพื่อตัดความรำคาญใจ พญาแท้จึงมอบบุตรของตนให้แก่คณะพราหมณ์ ไปอบรมสั่งสอนให้เลิกบูชาพระวิษณุ และเห็นดีเห็นชอบในการกระทำของตน คณะพราหมณ์รับเอากุมารน้อยไปเลี้ยงอบรม ในศิลปวิทยาการ และโน้มน้าวใจให้ห่างเหินจากพระเป็นเจ้า มุ่งภักดีต่อพญาแทศผู้เป็นบิดาแทน เมื่อพราหมณ์นำปลาสมาถวายคืนแก่เจ้าไตรภพ พญายักษ์ก็โลมเล้าเอาใจราชบุตรด้วยความประเมตตาปราณี และโอ้อวดอำนาจต่างๆของตน แต่พระกุมารหาได้ใจอ่อน ยอมเห็นดีเห็นงามกับอำนาจราชศักดิ์อันชั่วช้าของบิดาไม่ ยังยืนยันความภักดีในองค์พระวิษณุตามเดิม พญายักษ์เคืองแค้นยิ่งนัก ด่าว่าคณะพราหมณ์ต่างๆ จนสาแก่ใจแล้วก็กล่าวว่า เอาไอ้ลูกนอกคอกไป อบรมใหม่ อีกสิบปีค่อยส่งมันคืนมา ข้าจะดูซิว่าพวกเจ้าทำงานได้ผลสักแค่ไหน สิบปีต่อมาคณะพราหมณ์อบรมสั่งสอนปลาเรียบร้อยแล้วนำกลับมาเฝ้าพญาแทศ หิรัญยกัสสิปุมีความยินดีที่ได้เห็นหน้าลูกรักอีก รีบ เข้ามาสวมกอดอุ้มให้นั่งบนตักด้วยความปราณีว่า เจ้าก็เรียนรู้สรรพวิชามามากแล้ว ฉันทศาสตร์ เจ้าก็รู้อยู่เจนใจ ไหนลองแต่งฉันสดุดีพ่อสักสองสามบทสิลูก ปลาแต่งฉันขึ้นทันทีสิบบทด้วยปฏิภาณโวหารอันไพเราะจับใจ แต่กลับกลายเป็นฉัน ทะสุดสดุดีพระวิษณุเป็นเจ้าทั้งสิ้นพญายักษ์ฟังแล้วแสนที่จะแค้นผลักลูกรักตกลงจาก ตัก ตวาดเสียงสนั่นหวั่นไหวไอ้ลูกจันไรเจ้าบังอาจสดุดีพระวิษณุต่อหน้าพ่อเชียวหรือทั้งๆที่รู้ว่าพ่อไม่ชอบพ่อเกลียดจนไม่อยากได้ยินชื่อเจ้าก็ยังทำ ยังเย้ยหยันพ่อหรือหรือไร เมื่อเจ้าเห็นศัตรูดีกว่าพ่อ เราก็อย่าอยู่ร่วมโลกกันเถอะกล่าวจบพญายักษ์ผู้มากไปด้วยความข้างแค้นพยายามที่จะสั่งทหารนำตัวกุมารไปให้บรรดานาคทั้งหลายรุมกัดร่างฉีก ขาดเป็นชิ้นๆแต่กุมารหาได้แสดงความหวาดกลัวไม่สำรวมจิตใจมั่นคงแน่วแน่กล่าวมนต์สรรเสริญพระวิษณุเป็นเจ้าจากใจศรัทธา บรรดางูร้ายพยายามกัด ถึงหนัง เนื้อหนังมังสาอยู่ช้านานก็กัดไม่เข้านอกจากกัดไม่เข้าแล้วเขี้ยวยังหักหมดปากอีกพญายักษ์ทราบเรื่องก็ยิ่งพิโรธหนักขึ้นสั่งให้นำช้างบ้า เมามันมาทำร้ายแต่ช้างก็มีมิอาจทำอันตรายกุมารได้ ช้างแทงจนงาหักเป็นท่อนๆร้องแปรนๆหนีไป หิรัญยกัสสิปุสั่งให้จุดไฟเผาแต่ไฟอันร้อนแรงก็กลับกลายเป็นแสงเย็น เหมือนรัศมีพระจันทร์พระกุมารหาได้เป็นอันตรายแต่ประการใดไม่ คณะพราหมณ์เห็นพญายักษ์มุ่งทำร้ายบุตรด้วยใจโมหันดังนั้นก็มีความสังเวชในกุมารยิ่งนักจึงพากันวิงวอนขอร้องว่าพวกตนจะนำเอาปลากลับไปอบรมสั่งสอนใหม่จะมิให้พญาแทศต้องผิดหวังอีกหิรัญยกัสสิปุก็ยินยอมแต่ใจยังเดือดดาลอยู่มิวาย ในหัวดื้อรั้นของโอรส เวลาผ่านไปอีกหลายปี คณะพราหมณ์พยายามใช้กลอุบายต่างๆ โน้มน้าวจิตใจปลาดให้เลิกศรัทธาในพระวิษณุ แต่จะพยายามอย่างไรก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จำต้องกลับมาทูลพญาอสูรให้ทรงทราบในความล้มเหลวของพวกตนอีกครั้ง หิรัญยกัสสิปุกัดฟันกระทืบเท้าด้วยความโมโหประกาศว่า ข้ากับมันขาดพ่อลูกกันตั้งแต่บัดนี้ มันเห็นคนอื่นดีกว่าข้า มันย่อมไม่ใช่ลูกข้าอีกต่อไป เอายาพิษนี้ไปใส่ในอาหารให้มันกิน ให้มันตายตายไปเสียรำคาญใจนัก คณะพราหมณ์กลับไปสำนัก ผสมยาพิษใส่อาหาร นำไปให้กุมารกิน แต่กุมารน้อยหาได้เป็นอันตรายไม่ คงกินอาหารอย่างเอร็ดอร่อยเหมือนกับ ว่าเป็นอาหารทิพย์ คณะพราหมณ์สิ้นปัญญา ครั้นจะแบกหน้ากลับไปทูลพญาอสูรอีกก็เห็นว่าพวกตนจะถูกลงโทษถึงตายแน่ เพื่อรักษาชีวิตของตนไว้ก็จำเป็นจะต้องฆ่าลูกศิษย์เสีย แม้จะรักและเมตตาเพียงใดก็ตาม คณะพราหมณ์กระทำพิธีร่ายพระเวทบังเกิดเป็นภูตไฟนางหนึ่ง มีร่างกายลุกโชติช่วงด้วยเปลวไฟ แผ่แสงร้อนแรงเป็นเพลิงกด วิ่งปราดเข้ามาหาปลาด นางภูตตบหน้ากุมารหลายฉาด จนล้มกลิ้งแล้วชักหน้าอก ด้วยกำปั้น เสียงสนั่นหวั่นไหว แต่ก็หาอาจทำอันตรายกุมารได้ไม่ นางอัคนีภูตเห็นว่าสู้กุมารไม่ได้ ก็หันกลับไปวิ่งใส่พวกพราหมณ์ เผาผลาญคณะพราหมณ์ทั้งหมด มอดไหม้เป็นเถ้าธุลี แล้วนางก็หายวับไป ปลาดมีความเสียใจยิ่งนักที่บรรดาครูต้องมาสิ้นชีพลงเพราะตนเป็นสาเหตุ จึงสวด วิษณุมนต์อ้อนวอนพระนารายณ์ให้เมตตาปราณี ช่วยคืนชีวิตให้แก่ครูของตน ทันใดนั้นคณะพราหมณ์ก็กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง แล้วรีบพาปลาดกลับเข้าวัง กราบทูลท้าวแทศว่าพวกตนหมดปัญญาที่จะช่วยได้อีกแล้ว แม้พญาอสูรจะเอาโทษถึงประหารชีวิตก็ยินดี พญาแทศร้ายทอดถอนใจใหญ่ ในที่สุดสั่งแก่เสนามารว่า เอาไอ้เด็กกาลีนี่ไปทิ้งเหวเสีย เสนารีบรับ ราชโองการพญายักษ์ไปจัดการทันที แต่เมื่อทิ้งร่างกุมารลงไป ในเหวลึกกุมารนั้นก็ไม่ได้เป็นอันตราย เพราะพระแม่ธรณีช่วยโอบอุ้มเอาไว้ กุมารรอดชีวิตกลับคืนมา หิรัญยกัสสิปุก็สั่งให้เอาไปทิ้งทะเล แทนที่จะจม ลงสู่ก้นทะเล ร่างกลับเบาปานฟองน้ำ ลอยฟ่องอยู่บนผิวน้ำเป็นที่อัศจรรย์ พญายักษ์สั่งให้เสนาทุ่มทิ้งก้อนหินลงไปหวังให้ ทับถมร่างกุมารให้จมลงไปสู่ก้นมหาสมุทรแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ในที่สุดหลังจากพยายาม ประหัตประหารจนหมดทุกวิธีแล้ว พญายักษ์ก็สิ้นปัญญา กอดอกรำพึงคิดว่าเราจะทำอันตรายมันก็ไม่ตาย มันมีศรัทธาในพระวิษณุมั่นคงนัก ดั่ง ภูผาปักอยู่ในปฐพีมิแคลนคลอน จะเอาชนะมันด้วยอำนาจไม่ได้ หน้าที่จะยอมอ่อนข้อให้มัน จะบ่อนทำลายศรัทธาของมันให้หมดไปเสียก่อน เมื่อมันสิ้นศรัทธา มันก็จะหันมาหาเราเอง ดำริได้ฉะนั้นพญามารก็แสร้งทำใจดี โอบกอดกุมารไว้ ประเหลาะถามว่า พ่อคุณของพ่อ เจ้ายืนยันว่าเจ้ามีศรัทธาในพระวิษณุอย่างมั่นคง พ่อก็ไม่ว่าอะไรหรอก แต่ลูกไม่คิดดูให้ถ่องแท้ก่อนหรือว่า เจ้าคิดผิดหรือเปล่า ลูกไม่ได้คิดหรอก แต่ลูกศรัทธาในพระเป็นเจ้า ด้วยความจริงใจประหลาดตอบ การศรัทธาต้องมีเหตุผล พญายักษ์กล่าวยิ้มยิ้ม เจ้ามีเหตุผลอะไร เจ้าเคยเห็นพระพระวิษณุเหรอ พระวิษณุเคยตรัสแก่เจ้าเหรอ ลูกไม่เคยเห็นพระวิษณุหรอก พระองค์ก็ไม่เคยตรัสแก่ลูกด้วยนั่นสินะ พญายักษ์ถูมือไปมาเมื่อเห็นว่าตนกำลัง จะต้อนฝ่ายตรงกันข้ามเข้ามุม กล่าวอย่างมีชัยว่าเห็นไหมเล่า เจ้านึกคิดไปเอง เจ้าเพ้อฝันไปเอง แท้จริงไม่มีพระวิษณุ เพราะถ้ามีเจ้าก็ย่อมจะเห็น และพระองค์ก็มิได้ตรัสอะไรแก่เจ้า เพราะถ้าพระองค์ตรัสแก่เจ้าก็ย่อมจะได้ยิน เสียงของพระองค์ นี่อะไร รูปก็ไม่เห็น เสียงก็ไม่ได้ยิน เจ้าจะยังพร่ำเพ้อต่อไปอีกหรือว่าพระวิษณุมีจริง และเจ้ารู้จักพระองค์ เจ้ามิได้สร้างศรัทธาขึ้นมาเหลวไหลเพื่อปลอบใจตนเอง เปล่าหรอกท่านพ่อ พระวิษณุเป็นเจ้าทรงเป็นพระเป็นเจ้าของลูก ลูกเชื่อมั่นในพระองค์อย่างไม่คลอนแคลน ถึงจะไม่เห็นด้วยตาไม่ได้ยินเสียงด้วยหู ก็จะแปลกอะไร พระเป็นเจ้าทรงสถิตอยู่ในทุกหนทุกแห่ง ทรงสถิตในดวงจิตมนุษย์ ในก้อนหิน ในต้นไม้ ในสายน้ำ ในอากาศ ไม่มี ที่ใดหรือสิ่งใดในโลกที่พระองค์จะทรงสถิตอยู่ไม่ได้ แม้แต่ในปราสาทที่พ่ออยู่นี้ด้วยหรือ พญาอสูรถามเยาะเยาะถูกแล้วพระเจ้าค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ช่างน่าขำ พญายักษ์เปล่งเสียงสำรวล สนั่นหวั่นไหวพูดออกมาได้ว่า พระวิษณุสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งแม้ว่าในปราสาทของข้า ไหนเล่าที่เสาต้นนี้มีไหม กล่าวจบพญายักษ์ก็สำรวลซ้ำอย่างเยาะหยัน สิ้นเสียงสำรวลพลันเสาต้นใหญ่ที่อยู่เบื้องหน้าบัลลังก์ก็แตกออก มีบุคคลประหลาดมนุษย์ก็ไม่ใช่สัตว์ก็ไม่เชิง รูปร่างครึ่งคนครึ่งสิงห์ก้าวออกมาอย่างองอาจ คำรามกึกก้องปราดเข้าไปจิกศีรษะหิรัญยกสิปุลากตัวขึ้นไป จนถึงกึ่งกลางธรณีประตู ร่างของพญายักษ์คาอยู่ ในปราสาทครึ่งหนึ่ง ยืนออกไปนอกประตูครึ่งหนึ่ง ขณะนั้นพระอาทิตย์ ก็โคจรลับขอบฟ้าไปแล้ว ทิ้งแต่ความขมุกขมัวโดยรอบด้าน นรสิงห์ก้มหน้าลงจ้องตาพญายักษ์อย่างถมึงทึง ชูกรงเล็บอันแหลมคมให้ดูว่า แล้วถามว่านี่อะไร ศาสตราวุธใช่หรือไม่ ไม่ใช่อาวุธหรอก มันเป็นแค่เล็บเท่านั้นเอง พญายักษ์ตอบ แล้วข้านี่คืออะไร สัตว์หรือคน ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์แน่นอน ข้าไม่เคยพบเห็นมาก่อน ดีละ นรสิงห์ ขู่คำราม แล้วเวลานี้กลางคืนหรือกลางวัน ไม่ใช่กลางคืน ไม่ใช่กลางวัน มันเป็นเวลาโพล้เพล้สนธยา แล้วร่างของเจ้านอนอยู่ที่ไหน ในเรือนหรือนอกเรือน ก็ไม่ใช่ ไม่เชิงในเรือน หิรัญยกสิปุอึกอัก แล้วก็ไม่ใช่นอกเรือนด้วย ถ้ากระนั้นพรของพระพรหม ก็ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้อีกแล้ว นรสิงห์แสยเขี้ยวอย่างลำพอง เพราะพรที่เจ้าขอนั้นไม่มีลักษณะดังนี้ ฉะนั้นเจ้าต้องตายเวลาตายของเจ้ามาถึงแล้วอ้ายชาติชั่ว กล่าวจบนรสิงห์ก็ขยุ้มกรงเล็บอันแหลมคม ลงบนท้องของหิรัญยกสิปุกระชากแหวะออกเต็มแรง จนฉีกเป็นสองซีก พญายักษ์จอมอำมหิตก็จบชีวิตลง พอดีกับความมืดแห่งราตรีเข้าครอบคลุม และร่างของนรสิงห์ก็อันตรธานหายไป ไม่มีร่างของนรสิงห์อีกต่อไป แต่บนฟ้ากว้างอันพร่างพรายด้วยดาว ระยิบระยับ พญาครุฑมหาวิหกกำลังโบยบินผ่านไป นำพระผู้เป็นเจ้าเสด็จกลับคืนเกษียรสาครในสวรรค์ไวกูณโผน จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนรสิงห์ พบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ